บทที่ 3 การเผชิญหน้า เงาที่ไม่เคลื่อนไหว ความกลัวที่แท้จริงไม่ใช่การเห็นผี แต่คือการที่โลกที่คุณเชื่อมั่นมาตลอดพังทลายลงต่อหน้าต่อตา รินรดาไม่เคยเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่การยิ้มเยาะของภาพสะท้อนที่มีรอยแผลเป็นนั้น เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า มีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในคืนนั้น นั่งอยู่บนพื้นห้องแต่งตัว จ้องมองกระจกบานที่ 7ด้วยความหวาดระแวง เธอพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อย่างสิ้นหวัง ภาพลวงตา ความเหนื่อยล้า ความเครียด แต่ทุกครั้งที่เธอคิดถึงรอยยิ้มเย็นชา และรอยแผลเป็นเหนือคิ้วด้านขวา คำอธิบายเหล่านั้นก็พังทลายลง ในที่สุด เมื่อแสงแรกของวันสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง รินรดาก็ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับมัน เธอต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า สิ่งที่เธอเห็นเป็นเพียงภาพหลอน เธอเดินเข้าไปใกล้กระจกอีกครั้ง ใบหน้าของเธอซีดเผือด แต่แววตาของเธอกลับมาแข็งกร้าวอีกครั้ง เธอคือรินรดา นางแบบผู้ควบคุมทุกสถานการณ์ และเธอจะไม่ยอมให้กระจกบานเดียวมาทำลายความสมบูรณ์แบบของเธอ เธอเริ่มการทดสอบอย่างเป็นระบบ การทดสอบที่ 1 การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ รินรดาเริ่มจากการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายที่สุด เธอค่อยๆ ยกแขนซ้ายขึ้นช้าๆ ภาพสะท้อนก็ยกแขนซ้ายตามอย่างสมบูรณ์แบบ เธอขยับนิ้วมือ ภาพสะท้อนก็ขยับตาม เธอหันศีรษะไปทางซ้าย ภาพสะท้อนก็หันตาม ทุกอย่างดูเป็นปกติ จนกระทั่งเธอทำสิ่งที่ผิดปกติ เธอกระพริบตาซ้ายเพียงข้างเดียว ภาพสะท้อนก็กระพริบตาซ้ายตาม แต่ในเสี้ยววินาทีที่ดวงตาของเธอปิดลง เธอรู้สึกว่า เงาในกระจกนั้นไม่ได้กระพริบตา มันยังคงจ้องมองมาที่เธอด้วยดวงตาที่เบิกกว้างและเย็นชา รินรดาเปิดตาขึ้นอย่างรวดเร็ว ภาพสะท้อนก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่ความรู้สึกว่าถูกจ้องมองนั้นยังคงอยู่ การทดสอบที่ 2 การแสดงอารมณ์ ในฐานะนางแบบ รินรดาสามารถควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้าได้อย่างเชี่ยวชาญ เธอเริ่มแสดงอารมณ์อย่างรวดเร็ว เธอทำหน้าโกรธ ภาพสะท้อนก็โกรธตาม เธอทำหน้าเศร้า ภาพสะท้อนก็เศร้าตาม แต่เมื่อเธอทำหน้ายิ้ม ซึ่งเป็นรอยยิ้มที่เธอฝึกฝนมาดีที่สุด รอยยิ้มที่ดูอบอุ่นและเป็นมิตร ภาพสะท้อนก็ยิ้มตาม แต่รอยยิ้มนั้นไม่ถึงดวงตา ดวงตาของภาพสะท้อนยังคงว่างเปล่าและเย็นชา และที่สำคัญที่สุด รอยแผลเป็นเหนือคิ้วด้านขวาของภาพสะท้อน ดูเหมือนจะลึกขึ้นเล็กน้อย รินรดารู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอเธอไว้ การเผชิญหน้าสำคัญ เธอตัดสินใจที่จะไม่เคลื่อนไหว เธอเพียงยืนนิ่ง ๆ จ้องมองเข้าไปในกระจก ภาพสะท้อนก็ยืนนิ่ง จ้องมองกลับมา รินรดาพยายามควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติ แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นรัว เธอใช้เวลาหลายนาทีในการจ้องมอง ภาพสะท้อนก็ยังคงจ้องมองกลับมา แล้วจู่ๆ รินรดาก็ยกมือขวาขึ้นปิดรอยแผลเป็นบนใบหน้าของเธอ ภาพสะท้อนไม่ได้ทำตาม ภาพสะท้อนยังคงยืนนิ่ง มือทั้งสองข้างแนบลำตัว แต่รอยแผลเป็นบนใบหน้าของภาพสะท้อนก็หายไป รินรดาตกตะลึง เธอค่อยๆ เอามือลงจากใบหน้าของเธอ รอยแผลเป็นบนภาพสะท้อนก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนที่เลียนแบบเธออย่างล่าช้า แต่มันคือเงาที่กำลังเลือกที่จะทำหรือไม่ทำตามการเคลื่อนไหวของเธอ รินรดาเริ่มเข้าใจ เงาในกระจกนั้นไม่ได้ถูกควบคุมด้วยกฎทางฟิสิกส์ แต่ถูกควบคุมด้วยเจตจำนงของตัวเอง และเจตจำนงนั้นก็แสดงออกมาอย่างชัดเจน เมื่อรินรดาตัดสินใจที่จะไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไป เธอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเงา และในที่สุด เธอก็เห็นสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ความปรารถนา ความปรารถนาที่จะเป็นเธอ ความปรารถนาที่จะครอบครองชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเธอ ในขณะที่รินรดายืนนิ่ง ภาพสะท้อนก็เริ่มทำสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เงาในกระจกเริ่มเคลื่อนไหว โดยที่รินรดาไม่ได้เคลื่อนไหว มันเป็นเพียงการเคลื่อนไหวเล็กน้อย 1. มุมปากของเงากระตุกขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มที่ดูชั่วร้ายและมั่นใจ 2. ดวงตาของเงากวาดมองไปรอบๆห้องแต่งตัวของรินรดาอย่างช้าๆ ราวกับว่ากำลังสำรวจทรัพย์สินใหม่ 3. มือขวาของเงายกขึ้นช้าๆ และแตะที่รอยแผลเป็นเหนือคิ้วด้านขวาของตัวเองอย่างรักใคร่ รินรดาตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว เธอไม่สามารถส่งเสียงใดๆออกมาได้ เงาในกระจกกำลังซ้อมการใช้ชีวิตของเธอ และในที่สุด เงาก็หันกลับมาจ้องมองรินรดาอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นกว้างขึ้น และเงาก็กระซิบออกมาอย่างไม่มีเสียง แต่รินรดากลับได้ยินมันอย่างชัดเจนในความคิดของเธอ
เรื่องราวยังไม่จบ โปรดติดตามตอนต่อไป